โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นกว่างชนชัยภูมินะครับ อันนี้เป็นเกรดแบบ VIP นะครับ เอาไว้สำหรับทำพ่อพันธุ์นะครับผม เดี๋ยวเปิดพอครับ ว่าเกรดพ่อพันธุ์นี่มัน VIP นี่มันขนาดไหนนะครับ ทรงอีนะครับ อันนี้ขนาดอยู่ที่ความยาวอยู่ที่หก หกจุดหกนะครับ ขนาดตัวอยู่ที่สองจุดเก้านะครับ หกจุดหก สองจุดเก้านะครับ เอาไว้ทำสำหรับพ่อพันธุ์เลยนะครับ นะครับ ทรงไว้ประมาณนี้นะครับ หกจุดหก สองจุดเก้า นะครับ VIP ชัยภูมินะครับ ไปกว่างป่านะครับ ไม่ได้เพาะนะครับ อันนี้เก็บจากป่านะครับ VIP มัน มันเมื่อไหนมันจะมาเตือนนะครับ เพราะมันแมงมันใหญ่ครับ เสาะยากนะครับ ตามป่านะครับ มันเมื่อจะเจอเตือนนะครับอย่างนี้ ยังทรงมันรอบนี้ VIP ก็มีสี่ตัวมาได้นะครับ มีแค่สี่ตัวนะครับ แบบ สองจุดเก้า นะครับ หกจุดหก นะครับตัวนี้ ขอหัวใหญ่ๆเลยนะครับ หกจุดหก สองจุดเก้า นะครับ ใหญ่ขนาดนะครับ เนี่ยหกจุดหก สองจุดเก้า นะครับ เอาไว้ทำสำหรับพ่อพันธุ์นะครับผม ใครสนใจยังได้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณครับ